ค่ะท่านผู้ว่าคะก่อนอื่นเลยค่ะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำในจังหวัดเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้นครับตามที่เราคาดการณ์ครับ
อืมค่ะ
ก็คือน้ำลง หลังจากที่ทรงตัวมา 2-3 วันนะครับ น้ำลงแล้วเราก็ เร่งระบายหลายๆจุดใช้เครื่องสูบน้ำได้เราก็ตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งสูบออกนะครับ
ค่ะ
ถนนหลายสายน้ำแห้งแล้วแต่ก็จะทิ้งคราบโคลนอะไรเอาไว้ซึ่งวันนี้เราจะนำรถน้ำจาก ทุกหน่วยทั่วจังหวัดทั้งที่ไม่ใช่หน่วยที่พื้นที่น้ำท่วมเนี่ยเราระดมมาให้หมดเพื่อที่จะล้างถนนในเส้นที่น้ำลงแล้วล้างได้ให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้พรุ่งนี้ครับ
ครับก็จะเป็นการฟื้นฟูหลังน้ำลดแล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนหลังน้ำลดนะครับแล้วที่ผ่านมานะครับท่านได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัยอย่างไรบ้างครับช่วงที่ผ่านมาครับ
อย่างแรกเลยคือการที่วันที่น้ำจะเลยจุดวิกฤตก็ได้ไปอยู่กับพี่น้องประชาชนที่เขามาดูกันในจุดวัดน้ำเนื่องจากกลัว ก็ให้ความมั่นใจว่า เราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่มีปิดบัง น้ำจะถึงตอนไหนเราจะบอกตรงๆแล้วก็จะบอกพี่น้องว่าต้องทำอย่างไรเช่นยกของขึ้นที่สูงพี่น้องก็เชื่อวันนี้เรื่อง ไม่ไปเล่นน้ำไม่ไปถูกเกิดอันตรายเนี่ยไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายไม่มีคนสูญหายไปกับน้ำเลยแม้แต่คนเดียวนะครับอันนี้คือเราประเมินสถานการณ์แล้วเราแจ้งแล้วเตือนพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่น่ารักมากก็เชื่อแล้วก็ทำตามนะครับก็ไม่เกิดความเสียหายแก่ชีวิตในส่วนของหลังจากน้ำขึ้นแล้วท่วมจนล้นคันแล้วก็ดูแลในเรื่องของกระสอบทราย ไปอุดในช่องที่ประชาชนต้องการเข้าบ้านตัวเองในเรื่องของข้าวปลาอาหารในกรณีที่ออกจากบ้านลำบากก็มีให้ประชาชนทานนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จัดรถรับส่ง ใช้รถยกสูงไปส่งในถนนที่รถเล็กเข้าไม่ได้ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยลงนะครับให้เดือดร้อนน้อยที่สุด บางก็ทำมาแบบนี้3 วันนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการเยี่ยมเยียนประชาชนสร้างความอุ่นใจว่าภาครัฐเราทำอะไรให้อยู่นะครับก็ให้พี่น้องประชาชน เข้าใจแล้วก็ร่วมมือครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างย่านเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของเชียงใหม่อย่างตลาดไนท์บาซ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตลาดไนท์บาซาร์ตอนนี้น้ำแห้งแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
อืมค่ะ
ในจุดที่ไนท์บาซาร์ตั้งอยู่เนี่ย สูงนิดนึงน้ำก็จะแห้งก่อน แล้วก็จะเข้าสู่โหมดของการล้างถนน ล้างขี้โคลนออกไป
ค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนร้านตลาดสองข้างทางเนี่ย
อืม
จัดร้านขายของได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ดูสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ถือว่าเบาใจได้หรือยังครับ
เบาใจในเรื่องของการที่น้ำจะ ไม่ท่วมขังเป็นเวลานานแต่เราจะ ยังไม่เบาใจจนกว่าเราจะฟื้นฟูให้ชาวบ้านเสร็จไม่ว่าจะเป็นการล้างบ้านล้างเมืองล้างถนนให้สะอาดกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ฟื้นฟูในเรื่องของการสำรวจความเสียหายเพื่อที่จะ จ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมน้ำขังถูกโคลนเข้าบ้านให้เสร็จแล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงเร็วที่สุดครับ
ครับ
อืมก็คือจะมีการเยียวยาให้ได้เร็วที่สุดใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับวางแผนไว้แล้วครับเพราะจริงๆเรารู้ว่าโซนไหนเนี่ยน้ำท่วมบ้างแล้วบ้านใครเลขที่เท่าไหร่
อืมค่ะ
ถูกน้ำท่วมซึ่งตรงนี้เราวางแผนไว้หลังจากน้ำลดให้สำรวจเลยบ้านที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยอะไรเสียหายบ้างแล้วเข้าหลักเกณฑ์ระเบียบของทางราชการอย่างไรเราก็จะ
อืม
ดำเนินการเบิกจ่ายให้ตามนั้นให้ถึงมือ พี่น้องประชาชนจ่ายตรงโดยเร็วที่สุดครับ
ครับตอนนี้มีพื้นที่ไหนครับที่ยังคงมีน้ำท่วมขังแล้วก็เรายังคงต้องไปลงพื้นที่แล้วก็ทำงานกันอย่างหนักครับตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้เน้นหนักที่ในเขต เมือง
ครับ
ตัวเมืองเทศบาลนครเชียงใหม่และเทศบาลใกล้เคียง
ฮะ
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ลำน้ำปิงเนี่ยไหลผ่านแล้วล้นฝั่ง
ครับ
สองข้างลำน้ำปิงแต่ว่าก็เป็นพื้นที่ที่เราจำกัดความเสียหายได้นะครับเดิมปี54เนี่ยน้ำท่วม ใหญ่ เหมือนจังหวัดอื่นนะครับ
ครับ
แต่เชียงใหม่เนี่ยเราขีดวงที่น้ำท่วมปี54แล้วแบ่งไว้7โซนเป็นพื้นที่ที่ประชาชนเขารู้นะครับแต่วันนี้ใน7โซนปี54นั้น
ฮะ
น้ำล้น เข้าท่วมไปประมาณ2โซน2โซนนะครับโซนที่2ยังไม่เต็มดีนะครับก็คือเราจำกัดวงที่พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมได้ ลดลงมากกว่าปี54ครับ
ค่ะ
อืม
ท่านผู้ว่าคะอย่างเมื่อกี้ที่ท่านผู้ว่าพูดถึงในเรื่องของการเยียวยาค่ะพี่น้องประชาชนเนี่ยจะสามารถไปติดต่อหน่วยงานตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างคะ
เทศบาลพื้นที่อบต.พื้นที่ที่พี่น้องประชาชนตั้งอยู่เลยนะครับในต่างอำเภอก็อบต.เทศบาล
อืม
พื้นที่ที่พี่น้องประชาชนตั้งอยู่เช่นกันท่านในอำเภอแต่ละอำเภอท่านป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย ในการดำเนินการคิดแล้วก็เสนอเรื่องเบิกจ่ายเรื่องของงบจากรัฐบาลจ่ายให้โดยเร็วต่อไปครับ
ครับการสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนเรื่องของสถานการณ์ต่างๆเนี่ยตอนนี้วิทยุกระจายเสียงแล้วก็วิทยุในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี้ได้มีการตอบรับหรือว่าได้มีการทำงานในเชิงบวกเชิงรุกตรงนี้บ้างไหมครับ
ต้องเรียนว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ระบบสื่อสารกับพี่น้องประชาชนนั้นดีมากนะครับสื่อท้องถิ่น เข้มแข็งแล้วก็มีหลากหลายช่องทางได้ร่วมกับทางสื่อที่มีอยู่แล้วของกรมประชาสัมพันธ์ของสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆเนี่ยได้ร่วมกันเสนอข่าวได้ดีแล้วก็ได้จัดจุดจัด ในเหตุการณ์ที่จะทำให้อย่างผมเนี่ยต้องรับผิดชอบเรื่องอะไรก็จะทำทั้งจังหวัดเนี่ยก็จะบอกว่าให้ผมเนี่ยให้ความมั่นใจต่อประชาชนในกรณีใดประเด็นใดในเวลาใดอย่างไรบ้างซึ่งผมต้องถือว่าท่านทำได้ดีมากในระบบสื่อทั้งเอกชนทั้งสื่ออิสระเนี่ยเขาทำได้ดีแล้วก็เป็นการที่ช่วยให้เกิดความเข้าใจไม่เกิดความตื่นตระหนกทำให้พี่น้องประชาชนไม่เกิดความเสียหาย แล้วก็ทางราชการก็ทำงานได้อย่างเต็มกำลังครับ
ครับ